11 นาฬิกาค่ะ ขณะนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่ดาวศุกร์จะโคจรพ้นจากดวงอาทิตย์ค่ะ เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณดารินคล่องอัครานะคะ รายงานสดจากอาคาร A สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ค่ะ เชิญคุณดารินค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณจุฑาพรคะขณะนี้นะคะในกรุงเทพมหานครค่อนข้างที่จะดูปรากฏการณ์นี้ยากทีเดียวค่ะเพราะว่าเมฆนั้นมาบังดวงอาทิตย์อยู่ในขณะนี้นะคะแต่ว่าเรายังเห็นภาพที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั้นนำเสนอนะคะแล้วก็ถ่ายทอดอยู่ในเวลานี้ค่ะถ้าดูจากภาพนะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ดาวศุกร์กำลังเคลื่อนตัวใกล้ที่จะออกจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะซึ่งในการเคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์นี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านั้นเราไม่สามารถเห็นตอนที่ดาวศุกร์นั้นเคลื่อนตัวจะเข้าสู่ดวงอาทิตย์ได้นะคะแต่ว่าตอนที่จะออกนี้อาจารย์บอกว่าจะมีปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นที่จะเป็นแสงฟุ้งออกมาซึ่งน่าติดตามทีเดียวค่ะว่าภาพที่จะเห็นในช่วงเวลานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นดาวศุกร์นั้นจะเคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์นะคะก็คือเวลา 11:49 น.ค่ะที่จะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะส่วนในบริเวณของลานดาดฟ้าไทย PBS นั้นนักเรียนจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษานั้นยังปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อที่จะรอชมปรากฏการณ์จนเสร็จสิ้นนะคะและก็มีการทำรายงานเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนที่อยู่ที่โรงเรียนด้วยค่ะ ภายหลังการจัดกิจกรรมดูดาวศุกร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมก็ได้เรียนรู้การดูดาวจากประสบการณ์จริงค่ะโดยมีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์มาคอยอธิบายถึงที่มาที่ไปและความสำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคุณครูที่นำคณะนักเรียนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็เลยได้มอบหมายให้เด็กนักเรียนนั้นจัดทำรายงานค่ะเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ต่อกับนักเรียนที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ก็จดประมาณแบบว่าปรากฏการณ์ดาวศุกร์เคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์ครั้งนี้ครับเกิดมีหลักการเกิดขึ้นยังไงก็อย่างเช่นแบบว่าการเกิดขึ้นครั้งนี้ครับมีหลักการคล้ายการเกิดสุริยุปราคาครับก็คือสุริยุป